สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์จึงเน้นดูเป็นลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ชาวราศีเมถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้ดาวประจำตัวของท่านโคจรเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดย่อมส่งผลดีต่อดวงชะตา ดวงชะตาของท่านจะมีกำลังและมีความเข้มแข็งทำให้ท่านมีความมั่นคงและเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แม้จะเกิดการผันผวนหรือเปลี่ยนแปลงจากสถานการณ์ภายนอกเพียงใดแต่ท่านก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ นอกจากนั้นในเดือนนี้ยังมีดาวอีกหลายดวงที่ได้โคจรโยกย้ายราศีซึ่งจะส่งผลในด้านต่างๆแก่ดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้างขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนปัตตนิและการงานโคจรในภพมรณะ ฟังว่ามรณะหลายท่านก็อาจจะรู้สึกกลัวและคิดไปเองว่าจะเป็นแต่เรื่องร้ายๆเป็นความสูญเสียเพียงอย่างเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้วมรณะในความหมายทางโหราศาสตร์หมายถึงการจบสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับอีกสิ่งหนึ่ง อาจเป็นการเปลี่ยนผ่านสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่ง อาจหมายถึงการเดินทางไกลจากถิ่นฐานบ้านเกิดการต่างประเทศหรือได้มรดกก็เป็นได้นะครับ ในเดือนนี้ดาวการงานของท่านโคจรสถิตในภพมรณะจึงอาจหมายถึง ท่านจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงาน ตั้งแต่รูปแบบวิธีการทำงานอาจเป็นการเปลี่ยนทีมเปลี่ยนหน้าที่การทำงานย้ายโต๊ะหรือจบโปรเจกต์หนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอีกโปรเจกต์หนึ่ง บางท่านอาจหมายถึงการได้ออกจากตำแหน่งเดิมแล้วได้โปรโมทตำแหน่งใหม่ หรืออาจจะหมายถึงการออกจากงานไปเลยก็ได้นะครับหรือในบางท่านก็จะเป็นการเกษียณแล้วได้เงินก้อนไปใช้บางท่านก็อาจจะได้สืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากพ่อแม่ ท่านใดที่มีคดีความค้างอยู่ก็จะได้รับคำพิพากษา และจะส่งผลดีกับผู้ที่ทำงานทางด้านประกันภัยงานด้านสุขภาพงานด้านการขายสินค้าแอนทีคของโบราณของเก่านะครับ ท่านที่วางแผนจะเซ้งร้าน หรือซื้อกิจการแฟรนไชส์ก็สามารถทำได้ในช่วงนี้เช่นกันนะครับ แต่หากว่าท่านไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น ก็อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจ หรือร้อนใจไปกับเรื่องการทำงานบางอย่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือจะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับงานบางอย่างที่ได้วางแผนเอาไว้อาจถูกยกเลิก หรือโดนเลื่อนนัดแบบไม่แจ้งล่วงหน้า ท่านจึงควรวางแผนสำรองในการทำงาน และเผื่อใจเผื่อเวลาในการทำงานไว้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามดาวประจำตัวของท่าน โคจรเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุด ดวงชะตาของท่านจึงมีความแข็งแกร่ง ท่านจะสามารถจัดการเรื่องราวต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ โดยภาพรวมในเรื่องการงานนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ ด้านโชคลาภและการเงิน จะมีเหตุการณ์ให้ได้เงินเข้ามาแบบง่ายๆ และอาจมีเกณฑ์ได้รับเงินโอนอะไรบางอย่างเข้ามา บางท่านอาจได้รับเงินเข้ามาแบบฟลุกๆ เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวเกตที่ได้โคจรอยู่ในภพการเงิน ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงประมาณวันที่ 30 ตุลาคม เป็นจังหวะที่ท่านที่ทำอาชีพเสริม อาชีพพิเศษจากงานประจำ จะมีรายได้เข้ามามาก โดยเฉพาะท่านที่ทำงานทางด้านการสื่อสารหรือใช้สื่อออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ งานอสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ มีรายได้เข้ามามากขึ้น บางท่านที่กำลังรอเงินตกเบิก หรือเงินที่ลืมไปนานแล้วว่าเคยมี ก็จะมีโอกาสเข้ามาแบบไม่คาดคิด อาจหมายถึงจะมีผู้ใหญ่หรือมีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องการเงินแบบทันเวลา ปัญหาในเรื่องการเงินที่ดูเหมือนจะไปไม่ไหว ก็จะผ่านพ้นไปได้ สิ่งสำคัญที่สุด ท่านต้องสร้างเหตุและปัจจัยแห่งความสำเร็จทางการเงินเอาไว้ เพราะในวันที่ 31 ตุลาคมไปจนถึงประมาณเดือนพฤศจิกายน ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีธนู เล็งลัคนาเป็นมหาจักร ทั้งดวงการงานการเงินของท่านจะเริ่มสดใส มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามในเดือนนี้ ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ อาจเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เช่นหลังคารั่ว ผนังร้าว ปลูกขึ้นบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหาย หรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่หมดไปกับการเดินทางไกล จ่ายไปกับการดูแลบุตรหลานบริวารและสัตว์เลี้ยงก็เป็นได้เช่นกันครับ ด้านความรัก ท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ในเดือนนี้ท่านและคู่ของท่านมีเกณฑ์อาจได้ห่างไกลกัน หรือไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเกิดจากการทำงานหนักหรือต้องเดินทางไกล ในอีกความหมายหนึ่ง ท่านหรือคู่ของท่านอาจมีการเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล นอกจากนั้นต้องระวังในเรื่องการใช้อารมณ์ต่อกัน ควรใช้ความใจเย็นและใช้เหตุผลในการพูดคุยนะครับ ส่วนท่านใดที่เคยระหองระแหง มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้ว หากมองดูแล้วไปต่อไม่ได้ มีเกณฑ์ว่าจะเลิกกันสูงนะครับ ก็ต้องพูดกันตรงๆครับว่าท่านควรตัดใจแล้วก้าวไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า ส่วนท่านใดที่ยังโสด ในเดือนนี้ยังคงต้องรอไปก่อนนะครับ คนที่เข้ามาคุยด้วยยังไม่ใช่จังหวะที่จะเจอคนที่ใช่ หรือหากได้เจอ ก็อาจจะเจอคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือเป็นความสัมพันธ์แบบทางไกลก็เป็นไปได้เช่นกันครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนตุลาคมนี้ ชาวลัคนาราศีเมถุนได้ไพ่ Page of Cups Knight of Pentacles และ The Chariot นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ท่านอาจกำลังรู้สึกขาดความมั่นใจหรือไม่เชื่อมั่นในตัวเองและสถานการณ์แวดล้อม แต่ก็จะเป็นเพียงชั่วครู่ชั่วคราวนะครับ เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานก็จะมีการเปลี่ยนในเรื่องของการทำงาน หรือท่านที่ยังอยู่ในวัยเรียน ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของสังคมเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งท่านก็จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้มีความคุ้นเคยมากขึ้น บางท่านมีความคิดริเริ่มจะทำอาชีพเสริม หรืออาจจะมีความสนใจในเรื่องการลงทุนในสินทรัพย์หรือหุ้นก็เป็นได้เช่นกันครับ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะมีเรื่องต้องหมุนเงินก้อน แต่ท่านจะสามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่น บางท่านอาจต้องเดินทางไปโน่นมานี่เพื่อทำงาน มีเกณฑ์จะทำงานอยู่ไม่ติดที่นะครับ ในบางกรณีท่านอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เป็นได้เช่นกันครับ โดยรวมแล้วสถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้ อาจทำให้ท่านรู้สึกอาจจะต้องออกแรงต่อสู้แข่งขันจนเกิดความเครียด แต่ท่านจะมีโอกาสได้รับชัยชนะและความสำเร็จ เพียงแต่ท่านต้องลุยอย่างสุดกำลังนะครับ ในเรื่องของความรัก หากรักใครชอบใครอยู่ อาจมีคู่แข่งเกิดขึ้นในเวลานี้ ส่วนท่านที่มีคนรักแล้ว ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดให้มากๆ เพราะมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ง่าย จึงควรใช้เหตุผลและใช้วิธีการพูดแบบใจเย็นๆต่อกันนะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีเมถุน จงประสบแต่ความโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนาทุกประการ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ